ทุเรียนหมอนทองรุ่นใหม่หวานกรอบนุ่มใน
ขายทรงนี่
ขายส่งร้อยสาม
สามสิบ
ร้อยสามสิบ
สนอยู่ไสพิกัดพิกัด
พิการบ้านพักเนียนี่เนี่ย
บ้านพักยาหน่อยโอ้ย
เพการบ้าน
บ้านพักยาหน่อยว่าแต่เขาไปหาบ่เห็นได้นี่บัดนี้ ว่าบ้านหัวเรา
ว่าเราซิตี้ว่าสันพิการ
นี่เจ้าของทุเรียนเพิ่น
เวลาเจ้า
เจ้าของทุเรียนนี่
เอ
เออนี่ บ้านหัวเราทางทางออกบ้านบ่พอเนาะมากับพอเลย
มากับพ่อเลยสนใจ
เจพ่อยบอกไปดิเจพ่อย
แมน
เจพ่อยเจพ่อยนี่มึงสิ
เอากระสอบเขาห่อไป ลบไปนี่มื้ออื่นอาจสิสุกแม่นครับอบไป
เอาไปเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนโอ้พอดีเลยบักอ่อนๆบักนิ่มๆบัก
แบบนั้น
บ่เลยบ่
ได้เสียน้อยหลายก็ไปเห็นข้าวเจ้าทุเรียน
เขาเฮ็ดข้าวเจ้าทุเรียนมีอยู่บ่เหรอ
จะแล้วว่าจะเสียหาย
บ่เราว่าเฮ็ดข้าวเจ้าทุเรียนเขามีแต่ข้าวเหนียวทุเรียน
มันจะไปเห็นข้าวเจ้าทุเรียนเออเอาไป
บ่เคยกินดอกแบบนั้นถ้าที่เว้าแนวนั้น โอ้ยมีแต่ผู้งามๆเนาะ
ด้านของเทต้นนี้ของสีเกต
ไหนอันนี้ของสีเกต
นี่
ของอีลาตี
ไว้ให้ยายสีเกตต้นนี้
ไว้ให้ยา
ไผ
ย
ยาลาตี้
เออ
นี่แม่นเบิดเลยบ่นี่
แม่น
โอ้ยเอามาแป๊บเดียวยังสิ
ขาย
ลูก
ขายดี
เออ ลูกค้ายังสิจ้องไว้คักนี่
มาตาอันนั้นราศีผล
เฮ้อ
ส่งมาตาราศีผล
นี่บ่
เออ
สั่งไว้เรียบร้อยเลยหรือบ่ทันได้สั่ง
สั่งแล้วเรียบ
โอ้เรียบร้อยแล้วโอ้คือมีแต่ผู้งาม
ห้าร้อยกิโลตีน
นี่บ่เบิดนี่นี่บ่
แม่น
บุ้ยห้าร้อยกิโลบื้อ มีแต่ทุเรียนมีแต่งาม เจ้าของสวนมาเองเลยตัวนี้
นั่นสองร้อยกิโลด้วยนะ
เด้อเจ้าของสวนมาเอง
แม่น
อืม บัดนี้เดี๋ยวหยังมาอีกบัดนี้บักเงาะบ่หรือหยัง
เอาแตงโมลงไปก็เอาทุเรียนขึ้นมา
เอาแตงโมไปให้เขา
เออ
ที่อ๋อที่เจ้าลง
เออ
อ๋อแตงโมไปไปให้เขาบัดนี้เขาขนทุเรียนมา
เออ
เออบัดนี้บักละมุดโอ้บักหยังเอิ้นมังคุดยังบ่มี
ไปกับมันบ่มีเวลาเก็บที่มันบ่ได้
บ่ตัวนี้เขาเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วบ่
ไปฮอดเขาตัดเขาโทรมาก็ไป
เอ้
เขาตัดหวดนี่เพิ่นก็โทรไปเพิ่นก็
ย บัดนี้เบิดรอบนี้สิไปเอามาอีก
เอารอบนี้ก็ไป
แตงโมไปส่งเขาอีก
เออ
โอ้เปลี่ยนกัน
แม่น
เออ บางทีผู้ลูกค้าเพิ่นก็มาเบิ่ง มาซื้อ
มาซื้อแล้วเนาะบ่ได้มาเบิ่งเฉย
เบิ่งบ่มาซื้อบ่ครับ
ลูกค้ามันใกล้
มาแต่ไก่แต่ว่าทุเรียนเพิ่นเด้อบ้านพักยาเด้อเพิ่นว่า
ที่ขายบัตรพักยาเพิ่นว่า
อันข้าวเจ้าอัน
เจ้า
ข้าวเจ้าทุเรียน
เขาเขาบอกแบบมู
เอ้ยเขามีแต่กินเงินข้าวเหนียวทุเรียนเพิ่นข้าวเจ้าทุเรียนอุ้ยสีสีเกตจ้องไว้เบิ่ง
ให้มันอันนั้นเฮีย
คนไทยนี่หมอ
เบิ่งที่ล่ะ ไอ้เดชสีเกตจ้องไว้ก็กว้างบักใหญ่หนึ่ง
กับเพิ่นเอาน้ำ
ขายดีขายดีแห้งทุเรียน
เพิ่นเอาน้ำไปแล้วเด้เออเพิ่นเคยเอาน้ำแล้ว
เอ อ มีแต่ผู้งาม
มึงมึงขึ้นเล่นรถสวยพี่ครับ
เออ
เนี่ยข่อยว่าข่อยว่าสิไปมื้อคืนบักแก้วได้ไปอยู่บ่มื้อคืน
ไปเดี๋ยวพุละห้าร้อย
ได้ ได้หุ้นกับเจ้านั่นบ่
อืมอืม
โอ้ข่อยว่าสิไปอยู่ข่อยเมาแห้งกินเบียร์กับต่ำเบิดเป็นหลัง
โอ้โอ้ไปซื้อรถเด็กเนาะ
ซื้อรถ
มึงไปแน่หนาว
ข่อยมันเอาเงินมันเอาเงินให้ข่อยอยู่ก็บ่เอา
มามาใหม่
มันถามอยู่ว่าเจ้าสิเอาอยู่บ่เงินข่อยว่าข่อยกินเบียร์ก็พอดอกว่ามัน
อีหยังจังเปลี่ยนหน่วยนั่นหน่วยนี่อยู่
บ่เอาดอกว่า
ใหญ่อีหลี
เอาอีกแล้วเปลี่ยนใหม่อะ
ผมมันไป
บ่ถึงสามโลขีดเดียว
มัน เมื่อแกไปขายมันขี่ขับได้อยู่บนรถ
บ่บ่รถขี่บ่ได้
สามโลครึ่ง
รถนั่นถ้าแม่นว่าง่ายก็ติรถเป็นเศษเหล็ก
หน่วยนั่นน่ะ
เออเขา
มอไซค์นั่นขี่ได้มอไซค์นั่น
สามโลครึ่ง
บ่ขี่ดีแฮง
ว่าไปสิมอเตอร์ไซค์
แม่นบ่
มอไซค์นั่นบักแฝดซื้อ
ที่ฮะ
บักแฝดมันสิซื้อใส่พ่วงมัน
ที่หกก็บ่หกกันนะ
เครื่องการเอาหาไปเอาเครื่องไปรอด
เออ สามโลครึ่ง
สตาร์ทน่ะง่ายแฮง
โอ้งามแห่งตัวนี้
รถคันเมื่อกี้ไปเล่นไพ่บ่
รถคันแดงๆบ่รถดิตุ๋ย
บ่มีหวีเลยคู่ใหญ่
รถเวฟ
คันเมื่อกี้ไปเล่นไพ่บ่
บ่
หรือคนละคัน
คนละคันนี่แต่ว่าสตาร์ทนี่บ่
จะสร้างมาจากโลกสองร้อย
มัน
ยันคือควายหนึ่ง
เฮ้ย
หึ
กะโต๊ะทางเอาหน่วย
มันขายไปไทยบ่
บ่กล้องกล้อง
สูงใส่น้
มันว่ามันสิไปไทยแล้วมันว่า
นี่มันสองร้อยพอดีสร้างมา
เออ
นี่แม่นบ่สิเหลือ
อืม
มันสิไปเล่นไพ่เอาเงินมันเบิด
บ่
เอาขึ้นไปนั่นร้อยห้าสิบห้าโล
นี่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 บ่กล้องยังเหลือนี่
ของมันเหลือ
มันคือสิเหลือหลาย
อืมเอาแม่เด็ด
เอามารถหนึ่งเหลือแต่นี่
อันบ่มัน
อืมมือกี่ล่ะ
น่าเอามาตั้นกลัว
เอาให้มันอิ่มก่อนเดี๋ยวมันสิมัน
ตั้นกลัวนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะล้าง
สองมือสูงว่าป่ายาง
ฮะ
มันก่อนมันบ่หลอน
ตั้นกลัวนั่นทรง
ป่า
ใจบ่
อยู่
ยาง
หอม
ราศีนั่นเพิ่นเอา
เฮ้ย
ฮะ
ไปร้อยร้อยหนึ่ง
ตัวนี้มันหอมอยู่
อืมมันยังบ่ทันหอมก็เอาไปบวมไว้ติล่ะ
ให้มันหอมก่อน วันมันสิกินก่อนอีหมอนี่
ก้อนนี่
สามกิโลครึ่ง
ก้อนนี่นั่นสองร้อยโลอยู่บ่
อีอ้วนอีอ้วนสิกินก่อนอีหมอนี่
แม่นบ่
อืม
แต่ไปไว้แต่ว่าเมียเฮาเอาไว้ทางนอกได้เมียพิษกับพูน
บ่ที่แรกที่แรกสั่งไว้นี่สองร้อยเจ้าของนี่สั่งไว้ที่แรก
เมียคน
สองร้อยเนาะครับ
ต้นนั่นอืม
เอาขึ้นไปร้อยห้าสิบห้าโลมันมันคือเหลือหลายเด้
บัดนี้เขามาสั่งใหม่
ก็เอาเอาตัวสูงขึ้นนำเลย
ก็เอาตัว
บ่ ว่ามันคือเหลือหลายแท้เอาขึ้นไปร้อยห้าสิบห้าโลว่าตัวดี
ปากกามีกองนั่นอีกเด้
ก็เอาก้อนนั่นมา
กองนั่นนำ
อ๋อมีกองนั้นนำเออแม่นๆ
ใส่กันเออ บอก
ได้สอง
เอานะเอา
แต่เบิร์ด
ลูกสาวได้สองหมดลูกสาว
หน่อย ลงนะพอ
โอ้ตัวนี้บ่แม่นสุกนิ่มๆพอดีเลยบ่โอ้ย
เอาต้นนี้มาก่อน ไปบอกว่า โลมันว่าสิเอา
อาจารย์เนี่ยอาจารย์ได้หรือบ่อาจารย์
มันได้อยู่
แต่พ่อว่าแต่ว่าสนใจตัวนี้
อาจารย์ยังเบิ่งอยู่ โอ้ยบ่
อันนี้เอาไปแจก
ตัวนี้มันจังบาทอาจารย์ยังสนใจ
สามกิโลครึ่ง
สามกิโล
อีโบมาจ้องไว้
สามกิโลครึ่ง
เนี่ยคุณนายโบมาจ้องไว้
นี่นี่ผู้ที่งามผมว่านี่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 มันสิงามนี่
อืมมันงามไปแล้วมันว่าตอนแรกมันว่าสิเอาหาสิบโลวันนี้มันบ่พอ
แม่น ผู้งาม ปาดออกมาผู้งามเลยเด้นี่ใหญ่ผู้มันผู้นี่สิใหญ่เลย
มันไปแล้วมันไป ใจยาบุ
อย่างนี้หลายๆมาสื่อเนี่ย
เอามาคิดตั้งตัวนี้
ทุเรียน
ตัวนี้อะไรสามโลแปด
เดี๋ยวมาไฟมาตาละ
แม่นบ่สามโลแปด
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาว่าไปอยู่บ่
เขาบ่ได้เล่นบั้งไฟเด้นั่น
ฮะ
บ่บ่ถามผิดคนเด้นั่น
บ่อย่างไรว่าแต่ผัวเพิ่นไป
อย่าเอ้ถามถามไปถือคนนะบอกไปในที่ล่ะ
ผัวเพิ่นไปที่หั่นน่ะ
อย่านะบ่ได้ไปเด้ว่าซั่นอย่าอย่ายัดเยียดให้คนไปเล่นบั้งไฟว่าซั่น
ไปหมู่บ้าน
เลขที่มองได้ละพี่
คนบ่เล่นอย่ายัดเยียดให้เล่น
เออก็เอาไปต้มนั่นล่ะ
เขาจะให้ไปนำบ่
เออดอกไม้ห้องเพลง
เอาขึ้นรถไปเสียไว้เฮ็ดหยังบ่เอาไว้เอาขึ้นรถไปไว้
สามจุด แปด
โอ้ยนี่เท่าไหร่
โอ้อีอีนี่มันเอาไปนี่มันเอาไปปอกขายใส่โฟมไป
สามกิโลแปดสอง ห้าโล
เป็นหน่วยก็ขายปอกปอกก็ขายเขาเฮ็ดสองรูปแบบคือไป
เนี่ย ปอกปอก เนื้อละ
ไปปอกใส่ผู้กอง
แต่ว่าปอกใส่โฟมงามเลยกับ
หกร้อยสิบก็ได้
ก็งามแล้วเนาะผู้มันงามเนาะ
มันมันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่
บ้านมันโลเป็นหยังเหรอเว้ย
อือ
เพราะว่าสิถามไปนี่ให้ยาย
แปดบาท
นี่มันหน่วยละหก
ที่นี่ละแปดบาท
หึ
หน่วยหกร้อย
ว่าไป
หึ
หน่วยละหกร้อยถึงบ่
แม่นแหล้วเจ้าลองมาสั่งหน่วยหนึ่งเบิ่งนั่น
พี่แม่
เอาไปเบิ่ง
มองหันทั้งขายทั้งแจกขาด
หาโลหน่อยน่ะ
เอาไปเอาเอาพายกันตีล่ะมาตีล่ะเอาจักจักบาท
สั่งแล้วหาโล
หาเนาะ
เล่นจักบาท
ร้อยหนึ่ง ตัวร้อยหนึ่งบ่นี่
เอาแม่เดชนี่
มันก็ได้ตัวนั้นละ
มันมาถึงกี่บาทนี่
โอ้ย
มันหาโล
โลละร้อยห้าสิบเขา
โอ้
หาโล
หาโลยังหาโล
ยายละเต้สิ
จักโล
ร้อยห้าสิบ
ไปขายตอนไหนบ่
คูณคูณคูณร้อยห้าสิบเบิ่ง
สามโล หกร้อย
บ่ต้องเอาเอาบ่ต้องคูณร้อยสามสิบคูณร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบเว้ย
ว่าแล้วยายละเต้สิไป
เอาคูณ
นั่นละ
ปาดเนื้อขาย ปาดเนื้อขาย
ถ้าได้ไปเตะโฟมอีก
เออ
ยาเหรอ
มันได้เพราะอันนี้บ่
โอ้ย
โอ้ยอันนี้
เอาใส่ใส่
เอา